ห่วย ต้องไปถ่ายข้างนอกไหม
สวัสดีค่ะอยู่กับสาวนุ่น
ถึงจะมีแสง
ดั้มซิ่งนะคะ วันนี้ก็มาเป็นแม่บ้านแม่เรือน
ยกมา
เอา อะเอายก มึงยกแกนี่
โอ้
กูก็เงือดสู
มันในที่แล้วมันจะยกออกไปทำพระแสงอะไร
เออ เนี่ยเองต้องมากวาดด้วยเด้อหง ดูขูดบักพร้าวจังไหนบ่เบิดมึงที่ละเจ้า มันขูดไม่หมด ไม่ ดูสาวนุ่นขูดมะพร้าวไม่หมด
เบิร์ดเป็นแม่บ้านแม่เรือน
โอ้ตั้งหาสิบเจ็ด
โอ้ยโอ้ย
เปิดพัดลมนะ
แล้วสามขีด
เปิดพัดลมนะ
เบิร์ดแล้วไหม
เปิดพัดลมเนี่ยโยเกิร์ต
เปิดพัดลมนะ
โยเกิร์ตบอกให้เปิดพัดลมเนี่ย
ขูดมะพร้าวเฮ็ดหยังเนาะแม่ใหญ่
เปิด
ให้เขาต้มไปฝากผู้เบา
ไอ้ผู้บ่าวกินข้าวต้มบ่เป็น
ขำอะไร
เบิงเบิงทานัง
ดูท่านั่งก็รู้นะคะ
คือแม่บ้านสมัยใหม่นะคะก็จะแต่งตัวประมาณนี้นะคะแต่งตัวแบบ
ต้องแบบยั่วๆเงี้ย
พุ่งออกค่ะ พุ่งออกค่ะออกค่ะแปดค่ะแปดข้างหลังค่ะแปด
บออก ห่วย
เพราะว่ามันตัวน้อยดิ
ก็ตัวน้อยนะไม่ตัวใหญ่เท่าไหร่ ผอมแล้วด้วยผอมกว่าเมื่อก่อน
อันนี้ก็ เต่าค่ะเป็นเต่าค่ะนิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดก
ใส่หัวทำไม
นิ่งคือหลับยิงอ่ะเองอ่ะ
ทำไมต้องใส่หัวด้วยอ่ะ แกร้ายว่ะ
อะไรนะ
ดูคนจะผอม
ทุกคนจะหอมเอา
ก็ผอมกว่าเมื่อก่อนอยู่ดีล่ะ
โอ้ ดู เอาเกงมันผิดอ่ะ ไซส์ S อ่ะ
โอ้
ไซส์ S ที่เคยใส่ได้
ที่เคยใส่ได้
ถ้าดูตอนนี้แบบแน่นแบบแน่นปุยอ่ะ
โอเค
โอ้เงือบกับ วางไปแล้วค่ะผู้เบา
หาที่นอนก่อนเด้อ
เออเปิดพัดลมด้วย อันนี้ก็ขูดมะพร้าวรอแม่ แม่จะมาแล้วแม่จะไปซื้อของโดนตาแน่เลยเรายังไม่มาเอาซื้อของ
แม่เบิกเงิน
อ่ะแม่ไปเบิกเงินเหรอ เรายังไม่ได้ไปซื้อของโดนตานะคะตอนนี้แหละเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ไปนะ
ขูดมะพร้าวเป็นได้ล่ะ
ถูกเขาเป็นยูเดอร์พี่น้องเห็นมาหน้าตาแนวนี้ แนวใดล่ะแนวนี้ล่ะ ปกติบ้านเรา
งงไม่อะ
ปกติบ้านเราต้องขูดข้างก่อนใช่ไหมทุกคน ขูดข้างๆเลาะข้างๆออกก่อนค่อยขูดตรงกลางแต่
เขาก็ขูดเป็นเลาะข้างๆอ่ะ
นุ่นมันขูดตรงกลางก่อน เจ้าเห็นข้างๆบ่พี่น้องอะจะเห็นข้างๆบ่นี่ ข้างๆคือมันยังได้อีกอะ
ขูดมะพร้าวเป็นอยู่เด้อเอาเป็นลูกสะใภ้บ่
แม่ย่าแม่ย่าเป็นลูกสะใภ้บ่ขูดมะพร้าวเป็นอยู่เด้อ
เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเด้ล่ะ
เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นขูดเป็นอยู่ตำบักหุ่งก็บ่เป็น กินข้าวเหนียวเป็นบ่
เป็นอยู่
กินข้าวเหนียวตอนเช้าเขมรบอกว่าง่วง
เออเรากินข้าวเหนียวตอนเช้าไม่ง่วงนอนชิบหายเลยโจ้ยอะ
<laughs> นู่นงับงับพูดด้วยคุยกับผู้บ่าวด้วย
บ่ได้เว้ากันหรอก
ไผโทรมาหาไผ
โทรศัพท์เขา
เอาบอก <laughs>
บ่แม่นเฮา
นี่แหละค่ะไม่รู้ว่าคุยกันแบบไหนนะคุยกันแบบแบบเหมือนมันไม่ได้คุยนะพอไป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 เขามาทานเลยเนี่ยหนูคนรอนะหนูหนูคนมารอแล้วสาวนุ่นยังไม่เสร็จงานนะคะก่อนจะออกไปเลาะก็ต้องทำงานให้เสร็จก่อนนู่เงือบมือขาดกระต่ายกระต่ายขูดมะพร้าวหรือคนขูดมะพร้าวอืมโอ้โอ้แบบเห็ดมันคือเห็ดแบบคือสมานนี่ได้เดี๋ยวนี้ <laughs> คอยดูผลงานเห็นบ่มันข้างๆมันว่าด้านออกนะเห็นบ่
อ๋อ
ทั้งกลางนะแบบหลายขูดทั้งข้างก่อน
แม่ว่าเฮ็ดกับข้าวบ่ทันเป็นสิเอาผู้บ่าวอยู่
เห็นว่าท่านเขาว่าเป็นเฮ็ดอับว่าอยู่ว่าซั่นแม่ก็ก็ลูกก็เลยสิบอกว่าแม่สมัยนี้เขาซื้อกินค่ะ
บ่สมัยนี้ให้ผู้บ่าวเฮ็ดกับข้าวให้กิน
เอาบ่
เออเอา <laughs> เนาะใช่
<laughs> ผู้บ่าวก็สิไปซื้อเอาตัวผู้บ่าวอีกก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะทอดไข่ก็กินอยู่น้ำปลาก็กินอยู่เกลือก็กินอยู่
คันเฮ็ดกับข้าวบ่ บ่เป็นนี่ก็ปาถิ่มแล้วหาผู้บ่าวใหม่ <laughs> หยอกบ่ห่วยเอาเล่นซื่อๆ
จะถิ่มข่อยได้
อืม
ข่อยยังบ่มีไผเอา
<laughs>
ดูค่ะบ่แล้วดอกมัน
แล้ว
อะไรฮะโอ้ยอันก็เริ่มแหละ พอแล้ว เออ แบบนี้ผ่านอยู่นี่นี่นี่ แบบนี้พอผ่านเนื้อยังขาวอยู่นี่ อันนี้ อันนี้ผ่านอยู่นะคะนี่ นี่ อันนี้ไม่ผ่านนะคะนี่ เดี๋ยวต้องซื้อไม้เรียวฟอร์มเลยพี่น้อง ดูนักเรียนบทติดฝัดเปาะจริงๆเลย <laughs> นักเรียนเนี่ยมันดื้อค่ะ ถ้าต้องเอาไม้เอาไม้เรียวมาคูมัน น่ะเห็นบ่ล่ะ เอาแต่ตรงกลางก่อนข้างข้างข้างแบบหนา
บอ
พรุ่งนี้โดนตานะคะ วันที่หกวันพระ อืม ผู้ใดติงมาก่อนเนาะแบบนี้เนาะ เอ็กส่งรูปมาหมดยัง เออเดี๋ยวพี่ไปแต่งเอง
ได้กี่เที่ยวแล้ว รอนั่งตรงนั้น
เที่ยวละเท่าไหร่แถวนั้น เหลือใช่ไหม เหลือร้อยเจ็ดสิบ อ้าว
เออสละ
เอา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 มึงต้องตาย มึงต้องตายมัน
นาทีที่เท่าไหร่เมื่อกี้ ดูสิ
ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้กี่นาที
แปดห้าแล้ว
แปดห้าแปดศูนย์ห้าเหรอ
จะเก้าแล้ว บ่ต้องเบิ่งกันไม่แล้วดอกพี่น้อง
นี่ซ้ำนี่ละ
บ่แล้วดอก ซ้ำนี่ล่ะ นะคะ คิว แอนด์ เอ ก็รอก่อนนะคะ ให้น้องว่างก่อน ตอนนี้ยังไม่ว่างนะคะ ธุรกิจละตัว นะคะ
ช่วงนี้ธุรกิจรัดตัว
ใช่ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สบายดีสวัสดีค่ะ
นั่น บอก